โอเคครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคย อยู่ใน Minecraft Skywars นะครับผมซึ่ง part นี้เราจะมาโชว์ความสามารถพิเศษของเรากันโดยการชนะครับผมอืมกูพูดชนะก็แพ้ทุกรอบแหล้วครับมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันหรอกมันไม่ต่างกันอย่าเพิ่งข้ามมานะเพื่อนเรารู้ว่านายเจ๋งพอเฮ้ยอย่าเพิ่งข้ามมาด้วย เสี่ยวเหมือนกันนะเว้ยเอ้ยอย่าใจเย็นอย่าเพิ่งข้ามมาโอเคดีมาก โอเค thank you มากที่ยังไม่อะไร อะไร ข้างหลังได้ยินนะเว้ย ข้างหลังได้ยินนะเว้ยอืมอะไรเฮ้อโอ้ยเดี๋ยวมึงมาเนียนหลังเหรอฮะมึงมาเนียนหลังนี่ไงสายเนียนสายโอ้เดี๋ยว สองตัวชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวโดด โอเคยา speed ก็ผมได้อยู่ได้อยู่จุ๊บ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  โอ้โห มึงจะฆ่ากันขนาดนี้นะเออให้ตายเถอะโรบินโอ้เดี๋ยว โอ้มึงจะลุมกูขนาดนี้นะสามตัวเลยเหรอโอ้โถ่เอ้ย ให้ตายเถอะมึงมาไม่เอามาทั้งตำบลเลยเหรอครับ อ้าวโธ่ให้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ยอะไรวะเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้โดนลุม อุตส่าห์ได้ของดีแล้วนะเมื่อกี้อ้าวโธ่ยังจะมาลุมกันอีกอ้าวโธ่เอ้ยเซ็ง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  ไอ้โถ่ไอ้ไอ้ไอ้ฝรั่งขี้ลุม ไอ้ ไอ้ฝรั่งแย่ไอ้ฝรั่งเออไม่ดีโอเคเดี๋ยวจืดจืดต่อขึ้นต่อขึ้น ปั๊บโอเคเปิดชึบปุ๊บธนูลูกธนูเอามาทำไมเนี่ยธนูก็ไม่มีโอเคครับผมช่างมันฮะมันให้มาก็บุญหัวแล้วฮะอะชืบอะชืบอะชืบไม่มีใครมาข้างหลังเนาะชืบอะชืบอะชืบมาแล้ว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  ขอเปิดกล่องนี้โอเค thank you thank you ที่ให้การเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยว จะตามมาทำไมเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องเตอเดี๋ยวไม่ต้อง ไอ้สองไม่ต้องตามมาก็ได้มั้งมันบอดีเดี๋ยว อ้าวโธ่ ก็หิวก่อน โอ้โหจะตามเลยกันมาเยอะแยะวะนะฮะไกแค่เอากล่องกล่องเดียวมึงจะห่วงอะไรมากมาย ได้ได้ เดี๋ยวจัดให้ได้แน่นอน ได้แน่นอนอีหนูได้แน่นอนแป๊บหนึ่ง เอามึงตายแน่เลือดกูเต็มแล้ว ทุบออกทุบออกครับผมทุบออก โอเค กวนทีนหน่อย มึงกวนตีนเหรอครับมึงกวนตีนเหรอครับกวนตีนเหรอกวนตีนเหรอมึงมึงมาดิมึงแน่จริงอย่าใช้เบ็ดแน่จริงอย่าใช้เบ็ดอ่ะโถ่ย สัตว์เอ้ย <laughs> ทีมอย่าใช้เบ็ดอะโถทีนี้ทำมาเป็นหนีโถทำมาเป็นตุ๊ดใช้เบ็ดโอ้กระจอกกระจอกอะโถอะโถกีแค่ฝรั่งขี้นกให้ตายเถอะไม่เคยกลัวอีบ้าให้ตายเถอะได้มาเราจะมาชนะพังงาดแล้ว จะฆ่าอย่างเดียวแล้วทีนี้ โอ้โหของดีๆจัดมาเลยลูก ของดีๆลูกดาบ enchant ลูกเอ้ย ดาบ enchant กูต้องการเพชรไม่ใช่เหล็กเอ้ยไม่ใช่โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ดาบหินนะเฮ้ยเออ เออไปชีวิตกูมีแค่นี้แหละครับเออไปไปไปโดดข้ามอาชืบ อาชืบอาชืบจึบปั๊บ ตกใจนึกว่าจะโดดไม่ถึงโอเคมาแล้วเปิดโอ้ โอ้กูคือจะไม่อยากหักตายแน่นอนนี่เนาะห่วยมึงของแต่ละอย่างโอ้หาขวบมึงเอ้ย ไปไป อืมของดีสุดไม่มีแล้ว เอาอะไรไปชนะวะเนี่ยฮะฮะฮะให้กูเอาอะไรไปชนะฮะ ฮะให้ให้เอาอะไรไปชนะฮะ ดูของดิเปิดกี่กล่องมึงให้กูบล็อกเอาไปสร้างบ้านเหรอครับ เออตายแล้วอันนี้มันสกายวอลนะครับพี่ไม่ใช่เอาชีวิตรอด จะมาให้แต่บล็อกเนี่ยฮะให้ตายเถอะให้พ่อมึงหยุดหายใจ <laughs> เออเบื่อหน่ายกับชีวิตเออช่างมันแล้วกันไป ได้ของกากๆก็อย่างนี้แหละครับ ธรรมดา เออ อุตส่าห์ไปแทบตายตรงกลางโอ้โหโอ้ดาบก็ไม่มี อืมอืมอาจจะเลยละอ่ะมึงจะให้กูอะไรเอา pickaxe ไปตีเขาใช่ไหมโอ้แต่ไปไปตกตายช่างมัน วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ยฮะ ทำไมดวงมันซวยจัง ได้แต่ของอะไรก็ไม่รู้ อ้าวโธ่ ได้อะไรมาเนี่ย pickaxe ครับผม โอ้ damage เท่าไหร่เนี่ยไม่รู้ มาขึ้นไป อย่าบอกนะมามาตรงกลางมึงยังให้ของกากอยู่ โอ้โหหมวกเพชร enchant รองเท้า enchant ครับผม เออสิ่งที่กูต้องการคือดาบ ไม่มีครับผม ครับ ทั้งเนื้อทั้งตัวมีแต่ pickaxe damage ห้าฮะ ให้กูเอา pickaxe ไปฆ่าคนมึงคิดได้ไงเนี่ยฮะเดี๋ยว คิดได้ไง <laughs> คิดได้ไง อ้าวโธ่ โอ้ตายแล้วเอาเอาเอามาดิมามามากูตีด้วย pickaxe เดี๋ยวมามามา มากูตีด้วย pickaxe เดี๋ยวมาโอเคเอาเดี๋ยวมึงจะ พุ่งขึ้นมาได้ไงไอ้กูมากูตีด้วย pickaxe เดี๋ยวมากูตีด้วย กูตีด้วยเอา หายไปไหนแล้ววะอ๋อมันมี Ender Pearl เอามากูตีด้วยทั่งก็ได้มาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บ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 มึงอะไรอะไรข้างหลังเอ้ยเอ้ยมีเพื่อนมาช่วยเว้ยเอ้ยเอ้ยมีเพื่อนมาช่วยโอ้โหมันตีกันระนาวเลยเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมาดิ มาดิ มาดิตีด้วย pickaxe เอาดิเอาดิ ตีด้วย pickaxe เอาดิเอาดิมามามากูตีด้วย pickaxe ดาบกูไม่มีกูใช้อันเนี้ย pickaxe เดี๋ยวตีมึงมาดิเออเรียบร้อย <sighs> ชีวิต ชีวิต <laughs> ชีวิต อย่าให้กูมีดาบนะมึงนะ <laughs> อย่าให้กูมีดาบนะมึงนะ รอบเมื่อกี้ pickaxe ล้วนๆ เออ ดาบมาอีกทีก็ดีหน่อย อ้าวโถดู พอมีดาบชุดเกราะไม่มีนะ รอดูเลย โอ้โห ขาวทั้งตัว เห็นกูเป็นแม่ชีหรือไง โอ้โห ให้แต่ชุดเกราะเหล็กมา อะไรวะ โอเคครับ ได้แล้วฮะ ดูดูเดี๋ยวมันก็มีคนตีกูตกตายอีกอะเฮ้ยเอ้ยแต่กูว่าแล้วไง มึงให้เวลากูโดดได้ไหมนะ อันนี้ก็รีบจังเลย รีบเล่นไปไหนนะพี่ ครับ ขอ เอ่อ เปลี่ยนคำพูดครับผม จากตอนต้นคลิปว่าเราจะมาชนะ วันนี้เราจะมาทำความสามารถพิเศษครับผม โดยแพ้ตลอดกาล <laughs> เราจะมาโชว์การแพ้ที่ถูกต้องนะฮะ เอ่อ การชนะเราไม่เอา เราเอาการแพ้อย่างเดียวเลย อ้าวโถ อะไรวะ ดาบหิน เออ เออ เอาไป แค่นี้ก็เอาไป อืม สู้ขาดใจไป สู้ได้ก็ได้ สู้ไม่ได้ก็ตายแค่นั้นแหละไป อืม ไปยังไงเราก็ต้องตายอยู่แล้ว เพราะยังไงเราก็เล่นไม่สู้คนอื่นเขาหรอก คนอื่นเขาเก่ง เออ ส่วนเรามันกาก โอเค โดดยังข้ามได้ครับผม ไป โอ้ย เออ เอาไป เอามาด้วย สเกลิตัน ครับ นั่นไง นั่นไง มึง โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับ เราคงไม่มีวันชนะแล้วล่ะครับเอ้ย มันก็สุดๆเลยครับผม ขอบคุณมากครับผม ที่จะให้กูแพ้ขนาดนี้ เอ้ย มาเว้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย โอ้โห จัดว่าเด็ด เดี๋ยว เฮ้ย ของดี เฮ้ย รอบนี้ของมา เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย รอบนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่จะชนะให้ดู เฮ้ย รอบนี้ชนะชัวร์ ไม่มีแพ้แน่นอน เออ ไม่มีแพ้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ มึงบอกแล้วมันไม่มีแพ้ มึงตาย ตายซะเถิด โอเค ตายไปซะ เราไม่ได้ต้องการนายเลย นายต้องตายไว้เพื่อน อึจึ๊บ โอเค โดดข้ามมาได้ แล้วก็ปายาฮิวครับผม เอาของตรงกลางชุดกรอบเพชรอะ thank you thank you โอเค ถ้าชุดกรอบเพชรก็ถือว่าดี ถือว่าดีสีวิไลเหมือนกันนะเนี่ย อะไร อะไร จะฆ่ามามีอะไรหรือเปล่า เออ มีอะไรหรือเปล่าที่จะฆ่ามา อะไร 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 มีปลา ปลาคุงปลาไข่อะโถเอ้ย นี่ไง thank you ขอบคุณที่ส่ง <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณที่ส่งมา เออ ส่งฮอนคูไป เฮ้ย มัน มันไปฆ่ากันแล้วเว้ย ครับผม แล้วก็จะมายึดของตรงกลางฮะ ไม่ให้ใครได้ทั้งนั้นครับผม เราต้องได้เพียงคนเดียว โอ้โห จัดว่าแดม จะไม่ใช่ว่าจัดว่าแดม จัดว่าแจม โอเค thank you ไปเว้ย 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 ได้เวลาฆ่าคนแล้วเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวเอากล่องสุดท้ายก่อนครับ โอ้โห แอปเปิลทอง สิบเก้า ลูก อืม อยากจะแบ่งแอปเปิลทองให้รอบตะกี้เหลือเกิน เออ จึ๊บจึ๊บเอ้ยมาแล้ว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  โอเค กินเอ้ย นี่ไงนี่ไงหวัดดีเฮียหวัดดีเฮียหวัดดีมึงตายกูก็ฆ่ามึงแน่นอนกูฆ่ามึงนี่ไงนี่ไงมาเนี่ยมานี่เรียบร้อยครับผมขอบคุณมากที่ปายา damage ให้ อ้าวโธ่ เรียบร้อยครับผมเก็บไปอีกหนึ่งฉบครับผมเฮ้ยอีกหนึ่งคนอยู่ตรงไหน รอบนี้ของพี่ดีนะน้องเออเดี๋ยวจัดให้จำจำ เออไม่จำไม่ต้องพูด โอเคมาแล้วครับ จำได้ว่ามันอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ ไอ้สอง เอ็งปรากฏตัวออกมาเดี๋ยวนี้ มันอยู่ไหนวะ จำได้ว่ามันอยู่เกาะนี้ใช่ไหม เมื่อกี้มันก็เห็นมันอยู่เกาะแถวๆนี้นะ หรือเปล่าเฮ้ยจึ๊บโอเคมา ลองดูดิข้างล่างมีหรือเปล่าไม่มีเหรออ่ะเออเจอเออเออเจอแล้วเจอแล้วเจอโอ้โหดูมัน ดูมันได้ สายหนีเลยเออเจอมียิงธนูสวนด้วยเว้ยเฮ้ย อะไร อะไรของมึงฮะ อะไรของมึงฮะมึงอะไร มึงอะไรได้ได้อย่าให้ขึ้นไปได้แล้วกัน อืมอะไรอะไรลงมาเดี๋ยวมาอืม เอองั้นมึงก็อยู่บนนั้นไปแล้วกันเออขออยู่ตรงนี้แหละ ไม่ไปแล้วขี้เกียจ อ่ะดูดูดูมันดูมันดูมัน ดูมันดูมัน เออ มามา เฮ้ยเฮ้ย บวกปะล่ะเฮ้ยเออเนี่ยจริงเข้ามาเออคนจริงเข้ามาแล้ว คนจริงเขาไม่แอบเออเดี๋ยวเดี๋ยว มึงมาดิมามาดิมาคิดว่าเจ๋งจริงก็เข้ามาดิมาอืมอืมยังไงยังไงไอ้สองยังยังไงยังไงเรียบร้อยบอกแล้วว่าชนะชัวร์ อะโถ เป็นไงบอกแล้ว อย่าให้มีของนะน้องนะ แม่การชนะเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเออขอแค่มีของแค่นี้ก็ขาดขาดเลยกันนี่ แต่ถ้าไม่มีของนี่มันก็แพ้ขาดขาดเลยเหมือนกันเออบอกแล้วอย่าให้มีของปฏิโถโถถังแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเขาผิดอันก็เอ้ยเอาอันนี้แหละเอาอันนี้แหละ เฮ้ยอย่าออกเอาชิบหายมันออกมาทำไมเนี่ย อ้าวโถเอ้ยเฮ้ยลองลองลองเล่นอีกแบบหนึ่งลองเล่นอีกแบบหนึ่งไอ้แบบนี้แบบนี้โอเค อันนี้น่าจะเป็นแบบของกากใช่ไหม ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแบบของกากใช่ป่ะ แบบของกากเลยเลย <laughs> จะมีแต่ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ป่ะนั่นไงผมว่าแล้ว เปิดเชิบ กางเกงทอง แหมเหลืองมาเชียเออเหลืองมาเชียให้ตายเถอะไอ้บ้าเปิดชึบหนังทั้งตัว อ้าวโธ่อะไรวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยจุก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 แน่ อันนั้นแน่มีตกบุงตกเบ็ดไม่ได้หรอกจ้ะเสียใจด้วยนะครับ อะไรเขาไม่มีหรอกยุคนี้ตกเบ็ดตกเบ็ดเขาไม่มีแล้ว เออคนจริงเขาไม่มีหรอกตกบุงตกไอ้มีการมาตกตก อ่ะ อ่ะมึงมึงตกกูตกไหมอ่ะ ครับผมนี่ฮะต่อไปเลยครับ อ่ามึงตกกูตกไหมล่ะอ่ะเอาดิเอาดิมาดิเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วขอชุดชุด เฮ้ย เฮ้ยมาดิมา มาดิมาเลือดก็ไม่เต็มเลือดไม่เต็มทำมาเป็นห้าวเลือดไม่เต็มทำมาเป็นห้าว ไม่ดูชั้นเชิงกันเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับมันมีคนตามมาข้างหลังหนึ่งคน เราต้องกินแอปเปิลทองไว้ก่อน เอ้ย ทำมาเป็นห้าวแล้วเกินนะพี่นะ โอ้โถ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 เจอแล้วหนึ่งคนเจอแล้วอีกหนึ่งคนเดี๋ยวนะถือไอ้นี้ไว้ในมือก่อน <laughs> ดูมันอะไรอะไรฮะอะไรเล่า โอเคตายไปแล้ว thank you หลายๆเดี๋ยวนะดาบเราแรงกว่าหรือเปล่าอันนี้หกอันนี้หกจุดหกหกหกเท่าไหร่ไม่รู้ อ่ะถอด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 โอเคได้แล้ว <laughs> รอบนี้ของกากแล้วเนี่ยกากทั้งเกมเออเราไม่ได้กากคนเดียวมีเพื่อนกากกันแล้วด้วย อะไรเอออะไรอะไรมึงเนี่ยฮะ อะไรมึงจะมาล้างแค้นให้มอนมึงเหรอฮะมึงจะมาล้างแค้นให้ไอตัว snow golem เมื่อกี้เหรอเออจะอ่ามีฆ่าตัวตายด้วยเฮ้ย ปล่อยเข้าไปครับผมเรียบร้อย ชนะ อะโถ มันไม่ใช่เรื่องยากบอกตรงๆชิวๆ อะชิวชิวๆเออชิวๆวิ่งชิวๆเฮ้ยชนะสองรอบแล้วเออดูถูกไปเฮ้ยปฏิโถโถทั้งแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าเดี๋ยวรอบนี้จัดอีกรอบนี่เดี๋ยวจะหาว่าโม้นี่
ชิวๆเลย เพิ่งชนะเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ยแพ้มานานขอชนะบ้างเหอะ <laughs> แพ้มานานขอชนะบ้างเหอะ รอบแรกก็โดนลุมเอ้ยเอ้ยดีเว้ย เฮ้ยโอ้โห โอเคได้ได้ได้อยู่รอบนี้ให้เอา pickaxe ไปตีใช่ไหม อันนี้คือให้เอาโอ้ยเอ้ยโอเคเอ้ยอย่างน้อยก็มีดาบหินเว้ย ครับผม enchant เลยครับ เรียบร้อยครับ ไปค่อยๆข้ามนะจ๊ะ เอ้ยเดี๋ยวดูโอ้ยมึงเอ้ยได้ได้ได้ถ้านายถ้านายทำกับเราจังซี่เออได้ได้ถ้าเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เออมึงปามาเถอะอย่าให้กูข้ามไปได้แล้วกัน เออเดี๋ยวมึงจะมาหลอยได้ไหมเนี่ย What the fuck อะไรวะโอ้โหหมั่นไส้ตัวนั้นในตัวไปกลางเนี่ยอ้าวโถไอคนนี้ไม่น่ามายุ่งเลยกำลังจะไปฆ่าเขาให้ได้เลยโถเอ้ยเสียดาย กำลังจะไปฆ่ามันเลยนะเมื่อกี้มันไส้มากเลย บังอาจเฮ้ย ดาบเหล็กก็มาเว้ยเฮ้ย โอ้โหชุดเหล็กก็ตามเว้ยเฮ้ยเอ้ยของก็ดีจริงเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว enchant ก่อน โอเคครับผม damage เจ็ดก็ยังดีฮะ ป๊าบอ่ะป๊าบป๊าบสิครับผมป๊าบป๊าบป๊าบแล้วโดดข้ามวิ่งมาตรงนี้วางตรงนี้ก่อนแล้วก็อะโดดข้าม โอเคเรามีดาบเหล็ก enchant แล้วก็มี เดี๋ยวนะ เออเอ้ยอยากเอาสองอันนี้รวมกันจังวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะขอไปดูอีกเกาะไปดูอีกกล่องก่อนไปดูอีกกล่องก่อนโอเคโอเคปั๊บ อือ จัดวรีดีว่าดี เออ จัดวรีว่าดีว่าดี โอเค ผมว่าเราน่าจะฆ่าเกาะนี้นะ ฆ่ามันลูก อย่าเหลือมันไว้ลูก อย่าเหลือมันไว้ทำแกงลูกเอ้ย อย่าเหลือมันไว้ลูก เก็บมันลูก โอ้โห มึงตีแรงจังวะ โอ้โห ตีโคตรแรงเลย มันตีแรงหรือเราบาง เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนของสิ โอ้โห โอ้โห คนเมื่อกี้ตีแรงมาก โอ้โห เกือบตาย เดี๋ยวนะ ไอ้สอง เอ็งต้องตายด้วยฝีมือพี่แล้วแหละ ไอ้สองเอ้ย อย่าหนีสิลูก อย่าหนีสิลูก <laughs> อย่าหนีสิลูก โอเค เรียบร้อยครับผมตายไปแล้วฮะ อ้าวโถ มา เหลือกี่คน เหลือสี่คนที่เราจะต้องฆ่า อืม ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมันมีคนไปเกาะเราด้วยวะ ว่าเราต้องไปเกาะเราแล้วครับ เออ เหมือนมีคนมาบุกรุกเกาะเรา เฮ้ย ทำไมคุณมาบุกเกาะผมอย่างสีอ่ะ ฮะ ทำไมคุณมาปล้นเกาะผม ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้ฮะ โอเค เรียบร้อยครับผม เก็บไปหนึ่งคน อันนี้ โอเค ดาบ damage แปดแล้ว แต่ว่า damage แปดยังเบาไปครับ เราต้องทำให้มีไฟด้วย เดี๋ยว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  ให้มันตีติดไฟด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค มา <laughs> ขำน้ำเหี้ยเลยวะ โอเคครับผม ไป ลุย ไป เจอแล้วเว้ย ฆ่ามันเว้ย คนสุดท้ายของเกม ข้าจะฆ่าเจ้าทิ้งซะ โอ้โห เลือดเหลือแปดมึง นี่ไง เข้าทางกูเลย <laughs> เดี๋ยว เรียบร้อย โอ้ my god ชนะ โอ้โห what the fuck อ่ะ เป็นไง เรียบร้อยครับผม ชนะแล้วฮะ อ๋อโถ ชิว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 บอกเลย เดี๋ยว อะไร ชิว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 บอกเลยว่าชิวชิวอ่ะ โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อย สวัสดีครับ ไปกันละ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะ ก็บอกแล้ว ชนะมันไม่ใช่เรื่องยากเลย ให้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ยอัตโถอัตโถแหมอะไรมันจะเก่งขนาดนี้วะเนี่ย เออ แหม ต้นเกมนี่ตายเอาตายเอา หลังเกมนี่ฆ่าได้ก็พูดใหญ่แล้วนะกูเนี่ยฮะ เออ ไปลาก่อยครับผม